ก่อนไปลุยกิจกรรมข้างนอกมาเติมพลังกันก่อนนะจ๊ะ Here you go. How about this?
แคลซีน ไฮ พลัส จากกิฟฟารีน หนึ่งเม็ดให้แคลเซียมสูงถึง สองร้อย มิลลิกรัม ตัวช่วยของเด็กวัยกำลังสูง
ผัก No. This.
ไฟโตคิดส์จากกิฟฟารีน ผักผลไม้ ห้า สีมากถึง สิบสาม ชนิด หมดกังวลเรื่องลูกไม่กินผัก
Let's go up here. Actually, I just want to look. Yeah, I was gonna say this is like this is like bear territory. Check out what's here. I'm excited. I don't know what there is. Okay, so it looks like we have a barn full of.
แอล ซี วิต จูเนียร์ จากกิฟฟารีน มีวิตามิน เอ ที่มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น
วันหยุดไปทำอะไรกันดีนะ คิดไม่ออกกินอันนี้นะจ๊ะ
โคลินคิดส์จากกิฟฟารีน มีโคลีน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบประสาทและสมอง
เติมพลังกับเม็ดเคี้ยวกิฟฟารีนแล้ว พร้อมไปเที่ยวไปเรียนรู้ไปเล่นข้างนอกหรือยัง You ready?
Yes.
Yes? Let's go. Let's pack all your vitamins and
I'm ready.
You're ready. ที่สำคัญผลิตภัณฑ์เม็ดเคี้ยวจากกิฟฟารีน ไม่เติมน้ำตาล ไม่ทำให้เด็กๆฟันผุด้วยค่ะ